สวัสดีครับ เอฟ ซี วันนี้ผมพาทุกท่านมาดูอ่า product ใหม่นะครับ เป็นตะกร้อวาล์วนะครับ ตัวนี้ถ้า ท่านใช้ปั๊มพ่นยาญี่ปุ่นนะครับ ท่านก็จะ รู้จักไอตัวตะกร้อวาล์วตัวนี้นะครับ ท่านที่อยากได้สินค้าดีๆ มีคุณภาพนะครับ แล้วก็ราคาไม่แรงมากเนี่ยฮะเราก็ทำออกมาให้ทุกท่านได้ใช้กันนะครับ ตัวแรกนะครับเป็น เอ็ม เอส สามหนึ่งห้า เอ็ม เอส สี่หนึ่งห้า นะครับอ่ะตัวต่อไปเนี่ย ตัวนี้จะเป็น เอ็ม เอส ห้าหนึ่งห้า ชิ้นส่วนก็จะมีหลาย ๆ ชิ้นแบบนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็น เอ็ม เอส หกหนึ่งห้า หกห้าห้า แล้วก็ เจ็ดห้าห้า หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้นะครับอ่าโอเค เดี๋ยวผมจะกลับไปที่ตัวเล็กก่อน เอ็ม เอส สามหนึ่งห้า ตัว เอ็ม เอส สามหนึ่งห้า มีขนาดเท่าไหร่ ผมจะวัดให้ทุกท่านดูนะครับอ่ะเราวัดจากตัวข้างนอกดูก่อนนะอ่าโอเค ยี่สิบหกจุดหก ประมาณนะครับ แล้วก็ตะกร้อวาล์วทั้งตัวเนี่ยสูง ยี่สิบสี่ นะครับ ตัวปีกนี่ อ่าประมาณ ห้าจุดหก ประมาณ หก มิลนะครับ ส่วนตัวท้ายเนี่ย โตประมาณ สิบแปดจุดห้า อ่ะ ตัวต่อไป ตัวต่อไปนี่ผมต้องประกอบให้ทุกท่านดูนะครับอ่ะสักครู่เดียว อันนี้ใส่อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็จะใส่อย่างนี้นะครับ แล้วก็ไอ้ตัวนี้ใส่อย่างนี้ ส่วนโอลิงเนี่ยใส่ตรงนี้นะครับ ผมจะไม่ใส่เพราะว่ามันจะทำให้การถือลำบาก อ่ะ เดี๋ยวผมจะวัดทุกท่านให้ทุกท่านดูนะครับ ตัวนี้ อ่ะ ตรงปีกเนี่ยโต ยี่สิบแปดจุดห้า ที่ก้นมัน นะ ที่ก้นมันโต ยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ยาวทั้งตัวนะครับ อ่า ยาวอยู่ที่ประมาณ สิบแปด มิล อ่า โอเคนะครับ ตัวนี้ เอ็ม เอส ห้าหนึ่งห้า อ่ะ ตัว ตัวสุดท้าย ตัวนี้จะเป็น เอ็ม เอส หกหนึ่งห้า หกห้าห้า แล้วก็ เจ็ดห้าห้า นะครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้เป็นของผลิตในไทยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมวัดขนาดให้ทุกท่านดูนะครับ ตัวนี้ โต สามสิบสอง มิลนะ สามสิบสอง มิล อ่า ตัวยาวทั้งตัว ยาวทั้งตัวเนี่ย รวมที่ก้นมันด้วยเนี่ย ยี่สิบสี่จุดสาม นะครับ ตกปีกนี่ อ่า หกจุดห้า นะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเค เรามีทั้งสามรุ่นให้ทุกท่านดูนะครับ อ่า โอเค ถ้าท่านใดมีคำถามก็ลองทักมาถามเราได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปหาคำตอบมาให้ ขอบคุณที่รับชมครับ